สวัสดีค่ะ ไซจะมาตอบคำถามที่มีถามเข้ามาใน inbox นะ ก็จะขอตอบเป็นคลิปเสียงนะคะ แล้วก็เผื่อใครที่อยากได้ข้อมูลหรือว่าอยากจะฟังคำตอบนะคะ ก็สามารถกดเลือกฟังในคลิปแต่ละคลิปได้เลยนะคะ คลิปนี้ไซจะมาตอบคำถามที่มีถามกันมาเรื่องการเลือกใช้สีเนาะ ก็คือสีเนี่ยจริงๆแล้วอะค่ะ ก็สีเนี่ยจะมีวรรณะสีก็คือหลักๆก็จะเป็นวรรณะร้อนกับวรรณะเย็น ก็ถ้าไม่ต้องจำอะไรมากก็คือสีที่เรามองไปแล้วทำให้เรารู้สึกร้อน เอ่อ กระตือรือร้นหรือรู้สึกแบบ active อะค่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีโทนร้อนเนาะ สีโทนเย็นก็จะทำให้เรารู้สึกเย็นสบาย เอ่อ นิ่งๆ เอ่อ ก็จะเป็นสีโทนเย็นนะคะ สีโทนร้อนน่ะก็จะเป็นสีแดง สีส้ม สีเหลือง สีโทนเย็นก็จะออกไปโทนของฟ้า น้ำเงิน เขียว เหลือง เหลือง เหลืองโทน เหลืองเขียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็น คือมองไปแล้วสบายตา ก็คือจะเป็นโทนเย็น คราวนี้เวลาที่เราเลือกใช้สีเนี่ย ก็คืออยู่ที่ว่าช่วงนั้นเนี่ยเราเอ่อมีสภาวะอารมณ์แบบไหน แล้วอยากจะปรับอารมณ์ของเรายังไง ซึ่ง เอ่อ ถ้าสมมุติว่าเราตอนนี้เรารู้สึกอารมณ์ร้อน แล้วเราอยากจะปรับ balance อารมณ์เราเนี่ย เราก็ควรจะระบายโทนเย็นเข้าไป แต่ถ้าสมมุติว่าวันไหนหรือตอนที่เราจะระบายเนี่ย เรารู้สึกว่า โอ้โห เราเย็นแบบเป็นเย็นแบบซึม เสื่องซึมหมดแรงอะไรเงี้ย เราต้องการความแบบกระปี้กระเป๋าหรือว่า active เพิ่มขึ้นอ่ะ เราก็ควรจะเลือกสีโทนร้อนในการระบาย แต่คราวนี้ใน ใน ในแต่ละวันหรือในแต่ละช่วงวันนะคะ เราก็จะเห็นว่าอารมณ์ของเราอ่ะมันก็เปลี่ยนแปลงไปตลอด เพราะฉะนั้นการแนะนำสีที่จะระบายในแต่ละคนเนี่ย ก็คืออยากจะให้เอ่อกลับมารู้สึกถึงสภาวะอารมณ์ของตัวเองในช่วงนั้น คือก็อาจจะกลับมาถามตัวเองก่อนที่ระบายก่อนว่าเรารู้สึกอะไรอยู่ตอนนี้ และเราจะระบายสีเนี่ย เราจะระบายให้มันรู้สึกเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ แต่คราวนี้ถ้าสมมุติว่าเรา เราระบายแล้วเราแบบเลือกสีอย่างเงี้ยนะ เราก็แค่มองไปที่สีไหนอะ เรารู้สึกสบายใจอะค่ะ แค่นั้นก็พอ คือ คือสีอะมันช่วยปรับอารมณ์ได้ก็จริง แต่ว่าสีแต่ละสีที่มีผลต่ออารมณ์เราอะ สีแต่ละสีก็มีผลต่ออารมณ์ในแต่ละคนไม่เหมือนกัน นึกออกไหมคะ คราวนี้ถ้าสมมุติว่าเราจะมาบอกว่าถ้าวันนี้อารมณ์ร้อน แล้วเรา อยากระบายให้อารมณ์เย็น เราควรจะเลือกสีน้ำเงินหรือสีเขียวไหม ใช่ ในโดย โดยตรรก เอ่อ ตรรกะหรือโดยหลักการอ่ะ มันควรจะเป็นประมาณนั้น แต่ว่าสีเขียวหรือสีน้ำเงินเองอะค่ะ มันก็ให้อารมณ์ที่แตกต่างกัน เพราะสีแต่ละสีก็จะมีค่าอารมณ์ ในความรู้สึกของแต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่ดี เพราะฉะนั้นถ้า แนะนำเนี่ยก็คือ เราอะ มองไปที่สีไหน แล้วเรารู้สึก สบายใจ สมมติเราอารมณ์ร้อนอยู่อะ แล้วเราแบบมองไปที่สีแดง แล้วเรารู้สึกแบบโอ้โหยิ่งร้อนมากขึ้น เราก็ไม่ต้องไปเลือกเขามาระบายเพิ่มความร้อน เราก็มองไปที่สีที่เราสบายใจ ถามตัวเองอะค่ะ ถามความรู้สึกตัวเองว่าเฮ้ย คือตอนนี้เรารู้สึกแบบนี้นะ แล้วเราเลือกสีนี้ว่าเออเราจะได้อารมณ์เย็นขึ้น แค่เราอะเข้าใจและรู้ใจข้างในตัวเองอะค่ะ เราก็บอกตัวเอง เราก็เลือกสิ่งที่เราเลือกอะมาระบายอะ เอ่อ ความเย็นของอารมณ์หรือความรู้ทันสติรู้ทันอารมณ์ของตัวเองอะมันเกิดขึ้นแล้วอะ เอ่อ สีนั้นน่ะมันก็จะส่งผลแบบนั้นไปของมันเองค่ะ เพราะว่าเรามีความรู้สึกต่อสีนั้นๆไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ถ้าเรารู้สึกว่าเออสีนี้นะ เรารู้สึกสบายใจ แล้วรู้สึกว่าฉันระบายสีนี้ฉันน่าจะอารมณ์เย็นแน่ๆแหละ ก็เลือกสีนั้นค่ะ เอ่อ พยายามไม่ต้องไปคิดอะไรให้มันซับซ้อนมากอะค่ะ รู้สึกแบบนี้เลือกสีนี้แล้วจะทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้น ก็ระบายสีนั้น แล้วก็อยู่กับสีนั้นแบบนิ่งๆสงบมีสติ แล้วก็มองมันด้วยความเย็นและสบายใจแบบที่เรารู้สึกตอนที่หยิบมันขึ้นมา แค่นั้นเองค่ะ ก็เป็น หลักการ เอ่อ ง่ายๆเนาะ ไม่อยากให้คิดสลับซับซ้อนมากว่าจะต้องเลือกสีแบบไหนจะช่วยให้เป็นยังไง อยากให้กลับมารู้ความรู้สึกของตัวเองมากกว่าว่า ณ ขณะนั้นน่ะ ก่อนที่จะระบายหรือว่าในระหว่างที่ระบายไปแล้วเนี่ย ความรู้สึกของเราอะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงอะค่ะ แล้วก็ค่อยๆผ่อนคลายตัวเอง แล้วก็ถ้ามัน มันมีความร้อนก็ใช้สีแล้วก็ค่อยๆคลายมันลงอะค่ะ ไม่ต้องไปบังคับหรือกดดันความรู้สึกตัวเองว่าจะต้องเลือกสีนี้จะต้องเป็นอย่างนี้ จะต้องไปหยิบสีนั้นเพื่อที่จะให้เป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นการ กดดันอารมณ์ตัวเองมากไป แค่รู้สึกแล้วก็ถ้ามันจะมีความร้อนเกิดขึ้นมาอีกระหว่างระบายก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็เราก็แค่รู้สึกว่าโอเคฉันยังร้อนอยู่ ก็แค่รู้แล้วก็ระบายต่อระบายต่อ เดี๋ยวความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นมันจะค่อยๆคลายไปเอง แล้วก็ อยู่กับตัวเองอย่างมีสติด้วยสีที่เรารู้สึกว่ามันจะทำให้เราสบายใจมากขึ้น แค่นั้นพอ ก็ เอ่อ สามารถที่จะระบายเพื่อที่เราอ่ะ จะปรับอารมณ์เราได้ด้วยตัวเอง ด้วยความคิด ด้วยความรู้สึกของเราเอง นะคะ